สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ การเปิด ประตูตู้ปีกนกนะครับ ของรถตัวนะครับ HINO MEGA FL 1J 212 แรงนะครับ ทางเรามีรถตั้งแต่ปี 46 47 48 นะครับ ความยาวตู้ 7.5 เมตร ทุกคันนะครับพี่ ราคาไล่ไปครับ อยากทราบราคาสอบถามเฮียได้เลย เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเปิดตู้ปีกนกนะครับ มันจะมีตัวล็อกด้านละ 3 อันนะครับพี่ เดี๋ยวเราสาธิตสักอันหนึ่งก่อน เปิดเลยครับ ใช้งานง่ายครับพี่ ปลดล็อกง่าย มีปุ่มเปิดปิด up down ครับพี่ กด up down ตาม up ขึ้น down ลง เปิดเลยครับ เดี๋ยวผมขอ pan ออกหน่อย นี่ครับพี่ เหมาะครับพี่ คนที่ต้องการใช้งานสำหรับตู้ปีกนก ถือว่าโอเคเลย ภายในตู้กว้างครับพี่ จะเก็บงานหรือไม่เก็บงานแจ้งเราได้เลย หรือจะใส่ตู้ทึบแจ้งเราได้ไปเดี๋ยวไปดูอีกข้างกัน รถทุกคันมี warranty นะครับพี่ เปิดเลย จะใช้พื้นที่นิดนึงนะครับ ไป
เฉลี่ยใช้ความกว้างพอๆกับตู้10 บานได้เลย
โอเค คาไว้ก่อน เดี๋ยวผม pan ดู ด้านหน้าให้นะฮะพี่ สักครู่ครับ เปิดแล้วตู้จะประมาณนี้นะครับพี่ เดี๋ยวเราไปดูความในตู้ความกว้างของภายในตู้กัน ใครพอเปิดกระบะให้หน่อยได้ไหม ไอ้ใครช่วยพี่นายฝั่งนี้หน่อย สองคนไหวไหม ระวังระวังอย่างกันหน่อย อ๋อโอเค เปิดง่ายครับพี่สองคนมีตัวประคองอยู่ เดี๋ยวเราดูพื้นตู้กัน กว้างครับพี่ อย่างที่บอก อยากได้ตามสภาพหรือให้เราเก็บงาน หรือจะใช้ตู้10 บานแจ้งเราได้ครับ ไปเดี๋ยวเราแพนกัน เดี๋ยวตอนปิดเราไม่ได้สาธิตนะพี่ มันง่ายๆเลยก็คือ up down up ขึ้น down ลง ใช้งานได้ปกติทุกคันครับ ก่อนออกเดี๋ยวเราเช็ครายละเอียดตัวรถให้ทุกคันครับ งั้นวันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วกัน อยากให้สาธิตแบบไหน สอบถามการจัดไฟแนนซ์หรือการเอกสารในการยื่นจัดไฟแนนซ์สอบถามมาได้ที่เบอร์เฮียเลยครับ ในวันนี้ขอบคุณมากนะครับ